สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ เสียงไม่อาจจะอู้อี้นะคะ หรือว่าพูดไม่ชัดนะคะ มีเสียงแอม เสียงกระไอบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าไม่สบายแล้วก็เพิ่งจะเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ ก็ทนทนฟังหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็รอคลิปนานแล้วนะคะ มา โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะ ขอดูในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณกับเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ไพ่หกไม้เท้าค่ะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่แปดไม้เท้า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้นะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่ในอดีตที่ผ่านมาปัญหาหลักๆในความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันตามหน้าไพ่นะคะ หนึ่งคือการสื่อสารที่ไม่เท่ากัน การเขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ที่เราอยากจะไปเร็วๆ หรือว่าเขาอยากจะไปช้าๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม คือความสัมพันธ์มันไม่ได้คืบหน้าตามที่เราตั้งใจไว้ นะคะ อืม ความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง ความสัมพันธ์ที่มีแต่แผน แต่ไม่มีการ take action นะคะ วาดแต่รูป วาดแต่ภาพวิมานให้ฝัน อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เดิม ไม่มีการพยายาม นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน สอง นะคะ เอ่อ สาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ก็คือตัวคุณและตัวเขาอาจจะเป็นคนไกล เป็น long distance นะคะ ความสัมพันธ์มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค อ่า อยู่ไกลกัน ทำงานไกลกัน นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ทำงาน เอ่อ ใช้ชีวิต คนหนึ่งกลางวัน คนหนึ่งกลางคืน อะไรแบบนี้ก็ได้นะ อ่า หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เป็น เป็น by case นะคะ อืม อาจจะเป็นคนที่ มีภาระพันธะผูกพันนะคะ สี่ไม้เท้า นะ อาจจะยังคาราคาซัง สี่ไม้เท้าแฮงแมนนะคะ คาราคาซัง ยังตัดไม่ขาดกับความสัมพันธ์เก่าๆ อ่า แล้วมีเราเข้าไป อะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะ ที่ยังตัดความสัมพันธ์เก่าๆไม่ขาด ยังมีภาระความรับผิดชอบหน้าที่อะไรต่างๆที่ยังคงค้างอยู่แล้ว ไม่สามารถที่จะพัฒนากับ คนรักคนเนี้ยที่คุณอยากจะพัฒนาเนี่ยได้ ที่คุณคิดถึงเนี่ยนะคะ อืม ก็อาจจะทำให้กลาย กลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ประมาณนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่ะ Energy โดยรวม สำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ควีนถือ ไม้เท้านะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่สองเหรียญค่ะ และเป็นไพ่โวลนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือน มิถุนายนนี้นะคะ มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะมีคนเก่าๆกลับเข้ามา หรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะ คือตามหน้าไพ่อะค่ะ มันจะมีแบบปนเปกันไป แต่ว่ามันมีมากกว่าหนึ่งแน่นอนนะคะ ที่จะเข้ามา เข้ามาในชีวิตคุณอะเออไม่ว่าจะมาทางออนไลน์ การเดินทาง การทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่จะมีตัวเลือกทางเลือกมีช้อยเข้ามาให้ชาวธาตุน้ำได้เปิดใจได้เลือก แต่ทางนี้ทางนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละนะ ว่าจะเปิดใจหรือเปล่า หรือว่าจะแบบลืมคนเก่าไม่ได้ก็ตัดทิ้งฉันทำงานอย่างเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม แต่จะเป็น energy นะที่จะมีคนใหม่ๆ หรือว่าจะมีใครคนอื่นเนี่ยเข้ามามีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะ แล้วก็มีมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอ่อความคิดและความรู้สึกค่ะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก กับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนรักเก่าคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ <coughs> The Lover ค่ะ สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เก้าไม้เท้า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อืม คุณยังรักเขาอะ อืม The Lover ขึ้นมา เอาจริงๆแล้วในความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้อยากจะจากไปนะ สิ่งที่มันต้องเป็นไปในความสัมพันธ์ที่มันต้องจบลงหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นนะ คุณยังรักเขา คุณยังคาดหวังการกลับมา คุณยังรอเขาอยู่ตรงนี้ ไม่ว่า เอ่อ จะมีโอกาสใหม่ๆหยิบยื่นเข้ามาแต่คุณไม่รับเลย เพราะคุณยังรอเขายังรักเขาอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนรักเก่าคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่ The Moon ค่ะ <coughs> และเป็นไพ่ Judgment นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนคนนั้น คนที่คุณคิดถึงนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาว เอ่อ ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ราศีมีนลัคนามีนนะ เอ่อ มีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุดินก็ได้นะคะ อ่ะ คุยกับใครก็ได้ คิดถึงใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เขารู้สึกอย่างไร เขาคิดอย่างไร เอาจริงๆแล้วตัวเขาก็จดจดจ้องจ้องเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าไม่ได้มีการบล็อก ไม่ได้มีการปิดกั้น เขาอยากคุยกับคุณค่ะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขาอยาก อ๋อ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าหากว่ามีโอกาสได้กลับมาจริงๆอ่ะ เขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนและมองให้ถึงอนาคตที่ ที่เคยพูด ที่เคย ที่เคยสัญญากันไว้อะ อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก <coughs> ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ High Priestess ไพ่หกดาบนะคะ ห้าถ้วยค่ะ และเป็นไพ่สองดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อืม ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนรักเก่าที่คุณคิดถึง หมายรู้สึกว่ามันจะยังไม่ได้มีการกลับมาถึงแม้ว่าคนทั้งคู่จะยังมีความรักยังมีการรอคอยซึ่งกันและกัน แต่มันอาจจะติดที่ภาระพันธะ ความจำเป็น ระยะทาง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขาต้องห่างกันไป ต้องกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ปัญหานั้นยังอยู่และยังคง ส่งผลกระทบ ทำให้คุณและเขายังไม่มีทางที่จะบรรจบเข้ามาหากันได้อีกนะคะ อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญ หนึ่งถ้วย Hierophant Tower ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ที่ยังคิดถึงคนรักเก่า เอ่อ ไพ่ไม่ได้บอกให้คุณเลิกรอนะ แต่คุณต้องรออยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงว่ารอแล้วได้อะไร รอแล้วคุ้มค่าไหม หรือว่ารอไปเรื่อยจน จนชีวิตเราแบบขาดเป้าหมาย ขาดความหวัง ขาด energy ซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ อืม นะ ก็ลองพิจารณาดูค่ะว่าความสัมพันธ์นี้รอเราได้อะไร รอแล้วมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ แล้วตัวคุณ จะใช้ชีวิตต่อยังไง บางครั้งบางทีเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงที่ เอ่อ บางครั้งคนเราเกิดมาแค่ เพื่อที่จะรักกัน เพื่อที่จะทำ เขาเรียกว่าสิ่งดีๆให้กัน เพื่อที่จะรู้จักร้านไอติมอร่อยๆ ร้านอาหารดีๆ หรือแม้แต่กระทั่งร้านหนังสือที่น่าอ่านเท่านั้นก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยในช่องทางของ YouTube นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ